หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะวันนี้จะพามาค่ะหน่วยรับเฉพาะกิจค่ะกับกองละครบ่วงหงส์กองละครนี้ผู้จัดและผู้กำกับเป็นคนคนเดียวกันซึ่ง ไม่มีเงินกระเด็นถึงใครเลยนะคะก็คือป้าแจ๋วของเราค่ะป้าแจ๋วนะคะทำงานขมักเขม้นมากนะคะไม่ได้เงยหน้าออกจากมอนิเตอร์เลยค่ะนี่ค่ะกินเอากินเอากินตลอดเวลาเลยค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปสัมภาษณ์นะคะว่าป้าแจ๋วทำงานหนักขนาดไหนแต่ที่เรารู้นะคะข้าวโพดเกือบจะหมดกระป๋องแล้วค่ะ ป้าแจ๋วขาเนี่ยถามนิดนึงสิป้าแจ๋วเนี่ยจะเป็นผู้กำกับอยากจะเป็นผู้จัดกับเขาบ้างเพราะอะไรคะ
ไม่ได้อยากจะเป็นผู้จัดแต่จริงๆแล้วอ่ะงานละครของช่องอ่ะมันต้องการหลากหลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นช่อง3ก็เลยบอกว่าไหนๆก็อายุถึงเท่านี้แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็กำกับไม่ได้หลายอีกหลายปีก็คงจะกำกับไม่ได้ละ
ถึงเรื่องนี้อะไร เบญจเพสเอง
เป็นจะเพจ ก็ให้มาลองเป็นผู้จัดดูด้วยเผื่อว่าจะได้แบ่งสายงานของตัวเองไปในทางต่างๆ
โอเค ป้าแจ๋วละครเรื่องนี้เป็นยังไงคะเรื่องชื่ออะไรนะคะป้าแจ๋ว
เรื่องบ่วงหงส์
บ่วงหงส์
มันเป็น
เป็นรีเมคไหมคะ
รีเมคครับเคยทำไปแล้ว2 หนแล้วก็ละครเรื่องนี้เป็นละครที่เนื้อเรื่องต่อเนื่องมาจากเรื่องตามรักคืนใจ
อ๋อเหรอ ต่อจริงๆที่เขียนมาเลยเหรอป้าแจ๋ว
ใช่ใช่เขาเขียนมา 3 เรื่อง
อ๋อเหรอแล้วป้าแจ๋วทำไมถึงคิดจะกำกับเรื่องนี้คะเพราะว่ามันมีเรื่องตั้งเยอะแยะที่ป้าแจ๋วเลือกเพราะอะไรคะ
ช่องบอกว่าไหนๆทำตามรักคืนใจแล้วอยากจะทำเรื่องนี้ต่อไหม
อ๋อ
คือตามรักคืนใจให้พี่ดาทำพอทำเรื่องนี้ต่อก็คือเป็นเราทำต่อเราก็ว่าอุ้ยตายยินดีสิอยากทำอยู่แล้วเพราะสนุกเป็นนิยายตอนที่เป็นนิยายเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยอยากทำมากแต่บังเอิญอีกช่องหนึ่งเขาซื้อไปทำเราเลยไม่มีโอกาส
อ๋อพอดีนั่นเลย
ใช่พอดีได้โอกาสคราวนี้ก็เลย
ฝันเป็นจริงนะป้าแจ๋วรู้มานี่ป้าแจ๋วเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ยุติธรรม
จริงเหรอ
จริงใครๆก็พูดทั้งนั้นน่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าจะดูแลแต่ดาราผู้ชายดาราผู้หญิงไม่ดูแล
ถูกต้อง ผู้ชายพระเอกใครเนี่ยเล่าที่ใครครั้งนี้
เจมส์
เจมส์จิ
ลูก
ลูกรักเลยเดี๋ยวจะถามน้องคิมนะ
โอเค
ว่าป้าแจ๋วว่าดูแลน้องคิมดีไหม
โอเค
ที่ว่างๆเขาไหม
โอเค
เพราะว่าผักใสเขาไหมแต่ว่ามีอยู่สองคนนะอย่างนี้จะดูแลไหมเนี่ยคนเนี้ยสองคนเนี้ยที่อยู่ในจอเนี่ย
เขาดูแลตัวเองได้ไม่ดู
ไม่สนใจเขาใช่ไหมไม่ต้องดูแลเขานะโอ้น้องบีสวยมากเลยเนาะบีงามมากเลยป้าแจ๋วป้าแจ๋วคะเรื่องบ่วงหงส์เนี่ยจะ on air ประมาณเดือนไหนคะ
คิดว่าจะพยายามทำให้เสร็จภายในเดือนสิงหากันยา
โอเคอันนี้นะคะแหนมาชิมชิมเซิร์ฟเซิร์ฟกองถ่ายแรกๆก่อนกรุบกริบก่อนเดี๋ยววันที่ต่อเนื่องกันเดี๋ยวจะมากรุบกริบต่อนะคะ
มากรุบกริบกรุบกริบไปก่อน ยินดีครับ
ค่ะขอบคุณป้าแจ๋วนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องคิมนี่เล่นเป็นนางเอกเนี่ยกับป้าแจ๋วเนี่ยกี่เรื่องละ
จริงๆแล้ว3เรื่องค่ะ
3 เรื่อง
แต่ว่าไม่ได้อีกเรื่องนึงไม่ได้เป็นนางเอกก็คือรับเชิญในเรื่องดวงใจอัคนีสีหัวใจแห่งขุนเขาเรื่องเต็มเรื่องเนี่ยอีกเรื่องนึงแรงปรารถนาแล้วก็มาเรื่องนี้ค่ะบ่วงหงส์
อ๋อตอนนู้น เรื่องนี้บ่วงหงส์นี่แบบว่าตั้งตาคอยเลยเพราะว่าป้าแจ๋วเนี่ยกำกับเองเป็นผู้จัดเองเพราะฉะนั้นนะพี่คิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่ perfect ที่สุด
หนูว่าสนุกแน่ๆค่ะด้วยบทก็สนุกอยู่แล้วด้วยใช่ค่ะ
สนุกแน่ๆแล้วก็ สนุกมา แล้วคนที่ร่วมงาน
คนที่ร่วมงานก็โอ้โหมีพี่บีน้ำทิพย์
โอ้พี่บีพี่ตกใจมากเลยนะ
บทนี้คือเหมาะสมมากๆคือพอรู้ว่าเป็นพี่บีปุ๊บเออใช่เลย
ตัวเขาเลยใช่ไหมลอยมาเลยใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยค่ะแล้วก็ต้องในเรื่องนี้ต้องตบตีกับพี่บีเยอะมาก
เหรอ
แต่ยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้ถึงขั้น
จริงหรือเปล่า หนูคะหนูต้องระวังนะคะหนูดู
เข้าฉาก
commentator หรือเปล่าคะ หนูระวังนะคะพี่บีนะคะระวังนะคะพี่ยังเป็นห่วงหนูมากเลยพี่จะไปแอบถามให้นะคะว่ายังไง
นั่นน่ะสิ แล้วหนูต้องเริ่มตบก่อนด้วยนะ
หนูจะรอดไหมลูก หนูจะรอดไหม
แค่ขาพี่บีก็ยาวมาก
หนูจะรอดไหม
เอาพาดคอหนูก็ตายแล้ว
หนูจะรอดไหม พี่ตกใจมากตอนแรกพี่คุยกับป้าแจ๋วโทรคุยตลอดเวลาแหละป้าแจ๋วเรื่องบ่วงหงส์มีใครเล่นมากเขาบอกชื่อมามีน้องคิมมีเจมส์จิมีบีค่ะ มีน้ำทิพย์เปล่ามีน้ำทิพย์ พี่ถึงถามมีน้ำทิพย์แน่เหรอป้าแจ๋วใช่ตอนแรกที่ป้าแจ๋วโทรไปติดต่อไปนี่ป้าแจ๋วติดต่อเองไหม
มีทางทีมงานติดต่อไปค่ะ
อ่ะแล้วบีคิดไหมคิดเยอะไหม
พอทราบว่าเป็นของป้าแจ๋วอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเราชอบอยู่แล้วค่ะเราก็รู้สึกว่าเราดูผลงานของป้าแจ๋วอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่า อยากเล่นอะยังไงก็อยากเล่นทั้งที่ยังไม่รู้บทเลยด้วยซ้ำ
จริงหรือเปล่า
จริงๆค่ะ
ป้าแจ๋วคงดีใจเนาะ
จริงๆค่ะค่ะ
เหรอเมื่อกี้สัมภาษณ์น้องคิมเขาบอกว่าจะมีฉากที่ตบตีแต่เขาตบ
ค่ะ
บีก่อนด้วยแล้วบีเป็นยังไง
จริงค่ะ เห็น บีไลท์อย่างนี้ค่ะแต่ในเรื่องไม่ทำใครก่อนค่ะน้องคิมทำก่อน
จริงหรือเปล่า คิมวิไลเงียบนะ
<laughs> กระโดดตบค่ะเดี๋ยวรอดูค่ะ
คิมกระโดดตบเลยเหรอ
กระโดดตบอย่างนี้เลยกระโดดถีบด้วยค่ะ
แต่เขาบอกกันนะว่าบอกว่าขาสั้นมาก
โอ้ยไหวอยู่แล้ว
เขาถีบไม่ถึงอะเขาบอก
ไหวอยู่แล้วโหเดี๋ยวพอจริงๆหนูว่าน้องสู้ตาย
ไหวป่ะ เขาต้องพุ่งเป็นสปริงเลยนะเดี๋ยวจะดูนะคะว่า
ใช่ ค่ะ
ฉากตบตีระหว่างน้องคิมนะคะกับน้องบีนะคะว่าใครจะชนะนะคะ
ฝากละครเรื่องบ่วงหงส์ด้วยนะคะติดตามชมด้วยค่ะแล้วก็ฝากกรุบกริบกรุบกริบด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ก้องคะอันนี้ขอเข้ามาเล่นหรือเปล่าเรื่องบ่วงหงส์เนี่ยหรือว่าผู้จัดเขาให้เล่น
จริงๆทำจดหมายขอมาเล่นตั้งหลายเดือนแล้วนะคะกว่าจะอนุมัติตัวค่ะจริงๆกองของป้าแจ๋วเนี่ยนะคะเป็นกองที่เทพมากคือจะต้องมาเล่นให้ได้
เหรอ ใช่ไหม
ใครได้สัมผัสหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะถือว่าเป็นบุญกุศลไปตลอดไปเป็นเกียรติเป็นศรีกับการแสดงของเรามากค่ะ
อ๋อ เป็นเกียรติเป็นศรีกับวงตระกูล
อยู่กองเนี่ยสบายมากอาหารการกินพี่แจ๋วก็เลือกเอง
อาหารการกินดีไหม
ดีมากค่ะอาหารนึกว่ากินเหลาทุกมื้อเลยนะคะบางวันก็เป็น
เหรอ เหลาอะไรคะ
คือมื้อเที่ยงวันก็เป็นอาหารอิตาเลียนมื้อเย็นเป็นเหลานะคะ
ตายแล้วป้าแจ๋วจะต้องติดตามตลอดแล้ว
คือกองนี้ไม่ทราบว่ารวยจากไหนรวยมากเช้านี้นะคะจะเป็นพวก
อะไรคะ
โจ๊กนะคะก็เป็นโจ๊กอร่อยโจ๊กบางรักนะคะปาท่องโก๋ของพี่ต๊อปนะคะโอ้ไฮโซโบใหญ่
อ๋อ เหรอ ตายทำไม
อีโต้แขวนมากค่ะ
นี่แต่ระวังนะคะเขาทุ่มทุนสร้างเรื่องอาหารค่าตัวระวังนะคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่กัน
เขียนทำจดหมายมาขอเล่นบอกไม่ขอ รับค่าตัวค่ะ
ไม่ขอเล่นค่าตัวป้าแจ๋วคะต้องฟังมานะคะว่าคุณก้องปิยะไม่รับค่าตัวเลยค่ะงานนี้กัน
ค่ะ ค่ะ มีความสุขมากเพราะว่าจริงๆทำจดหมายมาขอเล่นตั้ง2 ปีแล้วนะคะเพิ่งได้รับการอนุมัติมาตอนปีนี้ค่ะ
นะคะ ก็ขอบคุณป้าแจ๋วนะโอ
ต้องขอบคุณพี่แจ๋วมากๆเลยนะคะ
้ ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาธูปมาจุดแล้วก็จะมีน้ำถ้วยมาให้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณก้องมากนะคะเรื่องหน้าคงได้เล่นแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่โหน่งสวัสดีค่ะพี่โหน่งรู้ไหมว่าพี่โหน่งกับคุณก้องปิยุอ่ะ
ปิยะค่ะ
เอาปิยุเอาปิยะเหรอโอ้ยปิยะนีนะคะฮะเล่นคู่กันใช่ไหม
ค่ะปิยนีค่ะค่ะ คู่กันมากค่ะ
แล้ว ถูกกันไหมหรือว่าไม่ถูกกัน
อ๋อเป็นพวกเดียวกันเป็นฝ่ายอาธรรมค่ะ
เป็นไงอาธรรมหน้าตาเป็นคนมีคุณธรรมมาก
ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะทำไมถึงให้เล่นเป็นตัวไม่ดี
เพราะว่าผู้กำกับใจร้ายค่ะค่ะ
ใจร้ายใช่ไหมคะผู้กำกับเนี่ยบางทีนะคะก็ลำเอียงลำเทนะคะ
เราเล่นเป็นลูกน้องพี่บีค่ะ
มีอยู่พักหนึ่งไหมคะที่พวกเราเนี่ยค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ผ้าปูที่นอน
ไม่น่าพูดถึงป้าแจ๋วแล้วค่ะ
วายป้าแจ๋วไม่มี
ป้าแจ๋วพูดที่เนาะอุ้ยจริงๆนะคะคุณไม่รู้อะไรก็ถ่ายไอจีเขาเปิดเผยร่างกายท่อนบน
ทำไมคะ ป้าแจ๋วเล่าเหรอ
เอามือปิดนมไว้เนี่ยนมตุ้มมากเจ้าของผลิตภัณฑ์เห็น
ภาษายาป้าแจ๋วชอบภาษายา
ผม ขอยกให้ป้าแจ๋วเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่สวยมาก
แต่แหนหมายถึงว่าแต่นี่บอกว่าป้าแจ๋วว่าเปิดนมอะไรป้าแจ๋วป้าแจ๋วมานี่ก่อนป้าแจ๋วมานี่เลยเข้ามานี่ก่อนป้าแจ๋วแก้ข่าวเลยป้าแจ๋วเปิดนมโชว์อะไร
ไม่ได้โชว์แค่ช่วงไหล่นิดหน่อย
แค่นี้ค่ะ
แค่นี้
แล้วนมใหญ่มากค่ะ
ป้าแจ๋วเนี่ยเป็นคนที่ดีมากสังเกตไหมคะโทนเราสูงมากป้าแจ๋วโทนนุ่มมาก
ต่ำ
เจอ
ไม่ได้ต่ำอะไร
เขาเรียกว่ากัน
นี่แต่เวลาต่ำมาหันหน้าไปทางนี้นะ
ค่ะ
เรื่องนี้เขาบอกแซ่บแซ่บทั้งผู้กำกับทั้งผู้จัดทั้งคนที่มาแสดงแซ่บขนาดถ้าเกิดเป็นส้มตำมาเปลี่ยนเป็นส้มตำมันจะแซ่บขนาดไหน
โอ้โหใส่ทั้งปลาร้าปูหลนปูเค็มใส่ปูดองปูม้าปูทะเล
พริกอะพริก
ตะลิงปิงพริกไม่ใส่เพราะว่าทำเสร็จเอานิ้วจุ่มลงไปเข็ดเลย
ยังไม่ทันจะลงจอออกอากาศงานนี้พี่แหนนะจ๊ะของเราก็อดรนทนไม่ไหวต้องบุกมาเบื้องหลังกองละครบ่วงหงส์กับผู้จัดและผู้กำกับแจ๋วสมชื่ออย่างป้าแจ๋วยุทธนาล่ะค่ะ งานนี้แฟนๆละครต่างเฝ้ารอเฝ้าคอยที่จะได้ชมละครบ่วงหงส์เวอร์ชั่นป้าแจ๋วกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ บอกกันได้เลยค่ะว่าอีกไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ